ค่ะ วันนี้เจอเรือลำยักษ์มาอีกแล้วค่ะเพื่อนๆอ๋อนี่ลองดูลูกลำยักษ์ <laughs> วันอังคารนะคะ วันนี้นะคะ เรือยักษ์ผ่านอีกแล้วนะคะเพื่อนๆเนาะลำใหญ่โบกมือสิลูกไม่มีใครเลย วันนี้กำลังจะผ่านไปแล้วนะคะ เม็ดปาคีอะไรเนี่ย เรือยักษ์โอ้โหสะพานเปิดเอาปิดไปแล้วเหรอสะพานกำลังผ่านนะคะ แล่นผ่านไปนะคะ วันอังคารว่าแล้วลำใหญ่มากกำลังจะแล่นผ่านไปแล้วนะคะไม่ได้ชมตอนเปิดสะพานนะคะ เพราะว่าเดินออกมาจากพบคุณหมอก็มันผ่านหน้าพอดี โอ้ยดูสิลำใหญ่มากเลย <laughs> โบกมือ โอ้มีใบพัดงวนด้วย ผ่านไปแล้ว
Maman.
ไหนลูกเอาคุเรียไหนแล้วลูกมันไปแล้ว เรือยักษ์นะคะ <laughs> อ้าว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 มันไปแล้วครับ <laughs> เดินไปไหนครับ เราเดินกลับไปทางนู้นลูกไปแล้วนะคะ bye bye เรือยักษ์อ้าวถ่ายแล้ว <laughs> สะพานปิดแล้วไม่ได้ถ่ายตอนสะพานผ่านเลยอ่ะ
Papa, déjà bien.
อ๋อ ไปแล้วลูกสะพานเปิดยังไม่ได้ถ่ายท่อตอนสะพานเปิดเลย ไม่เป็นไร ชมวิวมาติดไปละกันเดินมาถึงนี่แล้ว เดี๋ยวจะไปป้ายรถเมล์นะคะเมื่อกี้
Bateau.
ป้าย bateau ผ่านไปแล้วครับ อันนี้ก็จะเป็นเมืองมาติกครับถูกต้องครับ มีคนตกปลาด้วย ตกปลาหนุนเรือยักษ์ไปแล้วนะคะเพื่อนๆต้นคลิปนะคะนั่นเห็นไหมคะ เห็นไหมลูกเนี่ย bye bye โอ้โหเรือลำยักษ์นะคะ ต้นคลิปถ่ายมากำลังเดินผ่านนะคะ ผ่านไปแล้ว Bonjour <laughs> Il est parti <laughs> เลย ไม่ได้ถ่ายตอนสะพานเปิดเลย สะพานปิดแล้ว เรือก็ผ่านไปแล้ว โอเค ไม่เป็นไร เห็นลำยักษ์ใกล้ๆ ฝั่งนู้นจะเป็น bibliothèque นะคะ มันเป็นห้องสมุด <laughs> ไลฟ์สดไปแล้วไง แต่เรือมันไปแล้วไงคะ ก็ถ่าย <laughs> ทะเลละกัน ตรงนี้ก็จะเป็นห้างอันดีนะคะ ของฝรั่งเศส เดินมาถึงสุดทาง ไหนๆก็ไลฟ์ละ <laughs> แหม ไม่ได้โชว์สะพาน เขาชอบเรือเขาชอบผ่านทุกวันอังคาร อันนี้ก็จะเป็น เร็วๆนี้นะคะ น่าจะประมาณเดือนหน้าแหละ 14 กรกฎาคม ตรงกับวันอาทิตย์ ทั้งยุโรปทั้งฝรั่งเศสเขาก็จะมีการจุดประทัด <laughs> แต่ไม่รู้ที่ไหนน่าจะเป็นปารีสหรือว่าบางที่นะคะ เพราะว่าวันชาติฝรั่งเศสนะคะ มันตรงกับวันอาทิตย์พอดี ถ้าไปทางปารีสเขาจะมีเรือ เอ้ยเครื่องบินค่ะเครื่องบินปล่อยไอพ่นก็เป็นสีๆนะคะสามสีนะคะเสียดายไม่ได้ไปแถวนู้น ถ้าถ่ายทำคงสวยนะคะ แต่ว่าเคยผ่านมาทางอะไรนะ เมืองลาโพวองเคยมีการทดสอบนะคะ เครื่องบินนะคะ ในช่วง2 ปีที่แล้วเนี่ยเขาถ่าย เขามีการ ฝึกซ้อมนะคะตรงแถวลาโพวองนะคะ แต่ว่าไปแสดงจริงที่ปารีส ปีนี้ไม่รู้ว่าที่ไหนมีบ้างแต่มาเซน่าจะมีฉลอง ส่วนนี่ Martigues ไม่รู้มีอะไรหรือเปล่าแต่ทุกที่เขาจะมีการจุดประทัดนะคะ เฉลิมฉลองวันชาติฝรั่งเศสทางนี้ก็มีเหมือนกันแต่ว่าจะไปเมืองเอ็กซัมพวงนะคะ ซึ่งเนื่องจากว่านัดเพื่อนเอาไว้ อันนี้ไม่มีอะไรมีแต่วิวนะเพราะเดินผ่านเรือมาแล้ว อะไรครับ นั่นจะเป็นโบสถ์นะคะ ฝั่งนู้น ตรงนี้ก็จะมีเรือแล่นผ่านทะเล เดี๋ยวจะไปอยู่ตรงป้ายตรงนู้นนะคะ เพราะว่า จะรอคุณพ่อเขามารับห้องเย็นนะคะ นี่คือตรงนี้ก็จะมีการแสดงเวลา มีงาน เสียดายไปแล้วว่าเรือ ถ่ายต้นคลิป ถ่ายต้นคลิปเองมันไปซะแล้ว ถ้าไปฝั่งนู้นก็จะมีแต่ท่าเรือนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ตรงนั้นก็จะเป็นโรงเรียนแต่เลิกสอนไปแล้วนะคะ เคยเรียนภาษาฝรั่งเศสอยู่ เรียนยังไม่ทันจบเลย ปิดกิจการซะละ ทุกวันนี้อ่านหนังสือเอาเองอยู่บ้าน แล้วก็จะมีเรืออยู่ลำหนึ่งตอนนี้นะคะ ในทะเล แล่นโอ้ย ผ่านไปละ คันนี้ครับลำนี้ครับลำนี้ครับโอ้ยลองนี่ดูนี่ครับโอ้ย มีคนดำน้ำใส่ชุดดำน้ำด้วย <laughs> ติดกล้องหน่อยนะคะ <laughs> เราไม่เห็นตอนสะพานเปิดเลยครับคนเก่ง แต่เห็นลำใหญ่นะลูกเนาะ มันไปถึงไหนแล้วนี่ตรงนั้นจะมีเรือข้ามฟากนะคะนั่งฟรีนะคะสีฟ้าๆด้านนู้น นู่นคันลำใหญ่อยู่จอดอยู่กลางทะเลนั่นนะคะ มันผ่านไปแล้ว ต้นคลิปพอดีตอนชั่วโมงนาทีที่1 ถึง 2 ว้ายไม่ได้ดูเลย อันนี้ก็จะเป็น village นะคะ ก็ เดินผ่านจากตอนมาก็จะผ่านทางช่องนี้นะคะ ก็จะเป็นหมู่บ้านเป็น village เป็นตึกแถว ขายอาหาร ก็ ไลฟ์สดจะให้เพื่อนๆดูเรือนั่นแหละค่ะ แต่ว่าเรือมันผ่านไปตอนต้นคลิปเลยค่ะ 2-5 นาทีแรกค่ะ ตอนนี้ก็จะมีแต่ลำน้ำนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวคลิปหน้ามาพบกันใหม่แล้วกันเนาะ คลิปนี้ไม่มีอะไรโชว์เพื่อนๆแล้วอะค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ เดี๋ยวโปรแกรมหน้า หาที่สถานที่สวยๆเนาะ โอเคค่ะ ขอบคุณสำหรับผู้เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ผมข้าวบัว À bientôt merci beaucoup à tous. เดี๋ยวแม่ปิดไลฟ์ก่อนลูกอ๊บเอ้ยอย่าเพิ่งออกมานี้